สวัสดีครับ ผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย วันนี้ผมจะมาเอาใจชาว seafood lover ในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick กับเมนูปลาหมึกย่างซอสซีฟู้ด Vinaigrette สิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมนูนี้ก็คือ Parsley Leaf ของ McCormick สีเขียวสด มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เพิ่มความสดชื่นให้กับเมนูนี้ครับ ใช้เพียงแค่ หนึ่ง ช้อนชา เทียบเท่ากับพาสลีย์สดสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใช้น้อยอร่อยจริง ของดีที่เชฟเลือกใช้ รับรองคุ้มค่าสุดๆครับ ปกติพาสลีย์ผมใช้ในอาหารยุโรป แต่วันนี้ผมเอามาใช้ในอาหารไทย twist ครับ เริ่มด้วยหมักปลาหมึกกับน้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทยนำมาย่างจนสุกพอดี จากนั้นเรามาทำซอสกันครับ ผสม vinaigrette ด้วยกระเทียม พริกป่น เกลือ น้ำมันมะกอก และน้ำมะนาว เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพาสลีย์แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมึกย่างจานเด็ดของผม การทำอาหารให้อร่อยจะไม่ยากอีกต่อไป แค่มี McCormick ติดครัวไว้ก็เหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก